แย่แล้วทุกคนเราโดนกวางโหดจับมาเราไปเล่นแมปเก้าสิบเก้า คืนมาดิแล้วเราก็โดนกวางจับมาอยู่ในคุกนั่นเอง จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะเราจะต้องหนีออกจากคุกนี้ให้ได้ไปกันเลยดีกว่า let's go ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะเดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะไอ้กระจอก ได้เลยครับจะตัวเลยมาถึงปุ๊บเราก็ต้องปีนบันไดขึ้นมาโอ้โหเป็นห้องดูดิห้องขังเรามีหมีด้วยดูนี่มีหมีน้อยเรานอนกอดทุกคืนเลยอะสุดเจ๋งไปเลยไปกันเลยชึบกดตรงนี้ปุ่ม เจอเพื่อนด้วยสวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อยฉันไม่รู้จะไปทางไหนดีกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปฉันก็ไปไม่ถึงนะโอ้นั่นก็ตามมาเลยเพื่อนต้องพังท่อตรงนี้นะครับแล้วก็ลุยขึ้นไปทางนี้เลยแบบนี้ดีเพื่อนไม่ตามมาซะด้วยไงโอเคไม่เป็นไรเราไปของเราคนเดียวก็ได้ ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยจะไปครับข้างล่างเป็นหนามแหลมด้วยโอ้โห น่ากลัวจริงยังโหดเอาเรื่องกวางโหด กวางนี้มันโหดจริงๆมันมีคุกที่ทำไว้เพื่อขังเราโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยหล่นออกมาแล้วมา เจอกันหน่อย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 กดปุ่มแล้วมา แว่ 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 ฉันจะกินแกไอ้กระจอกไม่มีใครที่หนีออกจากที่นี่ได้เพราะฉันจะกินทุกคนเลยที่หลงเข้ามาที่นี่ฉันจับแกมาเพื่อที่จะกินแกในสักวันหนึ่งนะแกต้องโดนฉันกินแน่ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอกไม่ได้นะครับโอ้ยใจเย็นผมกลัวแล้วอย่าทำอะไรผมเลยนะครับผมต้องหนีแล้วล่ะมาสิไอ้กระจอกแกจะหนีไปไหนไอ้โง่ได้เลยครับมาสิครับเก่งจริงก็ตามผมมาสิครับ ล่วงลงไปแล้วล่ะครับ ล่วงลงไปแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะจะลงไปยั่วประสาทหน่อยสวัสดีครับมาอีกแล้วเด้วู้ มาอีกแล้วนะจ๊ะมาอีกแล้วนะจ๊ะฉันจะกินแกไอ้กระจอกฉันจะกินแกไอ้กระจอกมากินสิจ๊ะมากินสิจ๊ะแน่หล่นลงไปอีกแล้วล่ะจ๊ะเฮ้ยชุบเอ้ยเกือบแล้วยั่วประสาทยั่วประสาทมาอีกแล้วจ้าวู้ ฉันจะกินแกไอ้กระจอก <laughs> มามาดิมาดิเก่งจริงก็มาดิวู้ฮู้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกนะเช่นน้องพี่ต้องไปแล้วล่ะโอ้โหได้เวลาเชื่อต้องลุยแล้ว ลุยละไปกันเลยชุบ หล่นลงมาตรงนี้เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างหรือเปล่านะเป็นห้องน้ำนั่นเองโอเคตรงนี้ก็กดปุ่มปุ๊บโอเคเป็นโถส้วมตรงนี้เป็นทางที่ขุดตรงนี้ไปกินตดสตีฟแน่นอนเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันตดเอาไว้เองดูซิมีขี้ไหม ไม่มีขี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับตดก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะโอเคมาตดเป็นเรื่องธรรมชาตินั่นเองใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยครับโอ้ตรงนี้เป็นลาวาน่ากลัวจริงทุกคนระวังให้ดีต้องไปตามทางนะครับไปแบบนี้ชึบ ใจเย็นใจเย็นตึ๊บใจเย็นตึ๊บ ใจเย็นกระโดดชึบไปแล้วตรงนี้มันทางให้เราไปเหรอเป็นสะพานโอเคชึบสะพานพังด้วยเป็นไงล่ะหูดีนะที่เราโดดแล้วเราก็รู้ทันนะดิสะพานตรงนี้มันมีรอยแตกอยู่นะครับนี่ ไปตามทางกันชึบเอ้ยหล่นลงมาได้โอ้โห รู้จะล่วงไม่ได้ซะละโอ้โห อย่างเอาไปต่ออุ้ยตรงนี้เป็นลูกบอลสีเขียวระวังให้ดีชึบโอ้โหไปแล้ว จุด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 ไปตามทางครับเข้าสายทางนี้ก่อนหลบลูกบอลสีเขียวดูก่อนมาแล้วนี่มาแล้วโอ้โหลูกบอลเบิ่มเลยเบิ่มเลย <laughs> แล้วก็มีแสงด้วย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบทางนี้ครับฟืบไปแล้วไปแล้วท่าไปแล้วจ้า ข้างบนนี้จะเป็นอะไรนะจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่านะมาดูกันดีกว่านะครับ ชุบเอ้ยกวางโหดอีกแล้วนี่ใช่แล้วล่ะไอ้กระจอกฉันเองนะยินดีที่รู้จักฉันจะตามกินแกไปทุกหนทุกแห่งเลยล่ะไอ้โง่ได้เลยครับมาสิเก่งจริงก็ตามมาดิครับอุ๊ยเราจะหนีทางไหนดีวะทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่ารอดครับ มาสิครับมาดิครับติดละจ๊ะติดตะลิดติดติดตะลิดติดติดละจ๊ะ ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะฝากไว้ก่อนนะไอ้กระจอกได้เลยมาดิครับเก่งจริงก็ตามมาครับมาครับมาครับ <laughs> ไม่เท่าไหร่นะครับมาดิครับมาดิครับคุณกวางโหด มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาแล้วจ้าไม่เท่าไหร่นะจ๊ะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะเนี่ยแต่เราก็โดนจับมาในท้ายที่สุดนะครับทุกคนเราจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้ไปกันเลยเตรียมตัวลุยตัวนี้เป็นทางให้เราดึงขึ้นไปนะครับนี่เราก็จะขึ้นไปแล้วนี่ค่อยๆขึ้นไปทีละนิดเลยเตรียมตัวชืบโอ้โหมีโซ่ด้วยดูดิมีโซ่ด้วยโอ้โหเป็นโซ่ที่ดึงเราขึ้นมานั่นเองตัวนี้เป็นอุ้ยเป็นคุณอะไรอ่ะคล้ายๆนางฟ้าเลยอ่ะ ใช่แล้วล่ะแต่ฉันเป็นตาฟ้าน่ะโอ้ยมีปีกด้วยดูดิอย่างเท่เลยอ่ะแจ๋วสุดโอ้โห ดูดิลุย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 ครับลุยครับลุยครับอุ้ยโอ้โหเกือบล่วง เกือบล่วงอะดิโอ้โห เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงครับไปได้ครับไปได้ครับโอ้ยเกือบล่วงโอ้โหอุ้ยอุ้ยโอ้โหมีเก่งเล็กน้อยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วสิ โถเอ้ยทางมันยากกลัวจริง ตัวขึ้นไปนะครับดีขึ้นไปแล้ว ชึบตรงนี้เป็นห้องเก็บของมีทางชี้มาให้เป็นทางนี้เหรอ โอเคเราต้องไปหยิบบันไดก่อนนี่หว่าโอเคได้เลยหยิบบันไดก่อนก็ได้มาชึบหยิบมาแล้วเต็มตัวชึบไป ไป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  ฟืบเจอเพื่อนด้วย สวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อย ฉันทำยังไงก็ทำไม่ผ่านเนี่ย ต้องกดตรงนี้ก่อนเพื่อน เราก็จะกระโดดขึ้นไปได้แบบนี้นี่ ได้เลย ฉันจะตามแกไปนะในสักวันหนึ่งไอ้กระจอก ได้เลยครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันครับ ตรงนี้เป็นลมเป่า เราต้องตัวเราสโลว์ อุ๊ย ต้องกระโดดด้วย ถ้ากระโดดเราจะเร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้ กระโดดชึบชึบแบบนี้ดี สุดเจ๋งโหยเราโดนกวางมูดจับมาเด้น่ากลัวจริงอะเด้น่ากลัวที่สุดเลย ในโลกอันกว้างใหญ่เรายังโดนจับมาได้อะโอ้โหเราไม่น่าไปเล่นเลย ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย พอเราไปหลงป่าอยู่ตอนกลางคืนน่ะ เราก็เลยเจอมันจับมาน่ะ ใช่แล้วครับ ตรงนี้เหมือนเราต้องปิดวาล์วนะครับ ไปปิดวาล์วกันดีกว่า มาปิดวาล์วทั้งหมดสามจุดนั่นเองตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่ชึบมาแล้วอูนูนนี่ไงเพื่อนตามมาแล้วด้วย นี่อยู่ข้างล่างเรานั่นเอง โอเค สุดยอดสุดเจ๋งชึบมาแล้วกระโดดชึบนี่เราปิดวาล์วครบสามจุดแล้วนี่แล้วเตรียมตัวที่เราจะต้องไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนั่นเอง ความโหดเหี้ยมที่สุด เท่าที่เคยมีมานั่นเองไปกันเลยดีกว่านะครับวู้ฮู้ โอเคชึบแล้วก็กระโดดขึ้นทางนี้ชึบมาแล้วตามท่อเลย ตามท่อหล่อเท่นะครับ ท่อหล่อเท่ ท่อหล่อเท่เข้ามาในท่อเลยอะดิไปแล้ว ลุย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 ตัวนี้เป็นลมเป่าโอเคฟึบกระโดดจึง จึงจึง เฮ้ยชึบกระโดดชึบวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ไปได้นะจ๊ะไปได้นะจ๊ะไม่ยากนะจ๊ะตรงนี้ไม่ยากนะจ๊ะไม่ยากนะจ๊ะใครๆก็สามารถเล่นได้นะจ๊ะ <laughs> โอเคนะครับ สุดยอดไปเลยดิมาแล้วกระโดดจู้วู้ฮู้วู้ฮู้อุ้ยเกือบถึง เกือบถึงเลยแต่ก็กระโดดได้อีกทีนึงแล้วก็ถึงเป้าหมายแล้วอย่างงดงามนั่นเอง สุดเจ๋งชึบหล่นลงมาแล้วโอ้โหตรงนี้มีฟางสีแดงซะด้วยอ่ะดูดิมีนกฮูกด้วยโอ้ยมีคนป่าด้วยอ่ะคนที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงมีเบนลอดด้วย โอ้ยทุกทุกซาฮุล่าแล้วเจอกวางอีกแล้ว มาอีกแล้วเก้าสิบเก้าคืนในบอสป่านั่นเองมา มาครับสกินแกมาดิครับ จังหวะนี้แหละเราสู้แล้วล่ะ เราไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแล้ว เราวิ่งหนีมาได้ตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้เป็นวันที่เราต้องยืนหยัดสู้ เพื่ออิสรภาพเอามะละกอไปกิน เอากล้วยไปกินนะจ๊ะ เอามาเอามะละกอ เอากล้วย เอาส้ม เอาแตงกวา เอา องุ่น เอานี่เลยเบอร์เกอร์ไปกินนะสุดท้ายล่วงไปเลยอะเด้สุดเจ๋งวู้ฮู้ สุดยอดไปเลย เรารอดแล้วอะดิโอ้โหนึกว่าจะยากกว่านี้เนี่ยเรายิงแหลกเลยไปไงยิงรัวๆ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  ชึบมาแล้วโอ้ยกิ้ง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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหยนึกว่าจะล่วงซะแล้วโหดีนะไม่ล่วงนะเนี่ยอย่างแจ๋วนึกว่าจะล่วงซะละโอเคไปกันต่อชื่อตัวนี้เป็น exit ทางออกโอเค exit ทางออกไปแล้วข้างบนนี้ก็ต้องหลบเลเซอร์ได้เลยมาชึบหลบแล้วหนึ่งจุดหนึ่งจุดผ่านไปแล้วหนึ่งจุดเหลือจุด อีกจุดหนึ่งเรียบร้อยไปแล้วชูบตัวนี้อีกหนึ่งจุดเรียบร้อยจุดสุดท้ายแล้วจุดตรงนี้นั่นเองระวังให้ดีระวังให้ดีชึบผ่านมาแล้วนี่วู้ฮู้สุดเจ๋งไปเลยนะครับนี่รอดมาแล้ว ตรงนี้เราต้องหยิบแผ่น กระดานมานะครับเพื่อวางแล้วก็ข้ามไปนั่นเองเพราะข้างล่างเป็นหนามแหลมแน่นอนอย่างเห็นได้ชัดเจน ใช่แล้วล่ะน่ากลัวจริงใช่แล้วครับนี่เป็นหนามแหลมสุดยอดไปเลยระวังให้ดีชึบแล้วก็โอ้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 ขึ้นมากวนใจเราอีกแล้ว ขึ้นมากวนใจเราอีกแล้วนี่มาแล้วชุบกระโดดจับ เรียบร้อยไปต่อลุยยาวลุยยาวดีเจอแล้วเจ้ากวางมูด มายิงกันหน่อยยิงกันหน่อยเจอหน่อยเจอหน่อยกลายเป็นหุ่นยนต์เหรอจ๊ะอุ้ยโอ้โหยิงซะด้วยขยันยิงซะด้วยไงโอ้โหขยันยิงซะด้วยนะสุดท้ายยิงพร้อมกันครับทุกคนสามสองหนึ่งบึ้มบึ้มบึ้มเลยเป็นไงล่ะเจ้ากวางมูดไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ ไม่เท่าไหร่นะน้องวู้ฮู้สุดยอดไปเลยเด้เราต้องรอดจากที่นี่ให้ได้เด็ดขาดเลยหน่วยสวาทนั่นเองตรงนี้นี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้และชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย ฟิววู้ฮู้